เล่าให้ฟังหน่อยครับวันนี้มางานเปิดตัวอะไรบ้าง
ครับ ครับผม est x Squid Game ครับผม Dare to be awesome นะฮะก็เป็นแคมเปญที่อย่างที่รู้ก็คือ S เนี่ยก็คือ bring ความ awesome มาพร้อมกับ Squid Game Season 2 ที่กำลังจะมาถึงนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ผมดูมาบ่อยมาก แล้วก็ได้มาเล่นนี่คือแบบว่าสนุกมากครับ
เล่าถึงความตอนที่เล่นหน่อยเล่นเกมเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ตอนเล่นก็ มีขาเกร็งเกือบจะเป็นตะคริวอยู่แป๊บนึงเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ในท่านั้นนาน เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นนักแสดงที่อยู่ในเรื่องอะไรที่ต้องแบบ hold position นั้นไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับ
ฝากอะไรถึงแฟนๆเอสหน่อยฮะ
ครับผมก็ฝากนะครับผมโคโค่แมนชี่นะครับผมรสชาติใหม่นะครับผมของS นะครับผมแล้วก็เชื่อว่า เป็นรสชาติที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนแน่นอน แล้วก็ฝากตัวของ S Cola แล้วก็ Squid Game ด้วยครับผมเชื่อว่ามีความ awesome ในทุกๆอณูแน่นอนครับ
โอเค อัปเดตผลงานให้แฟนๆฟัง
ครับผมก็ช่วงนี้ก็มี festival นะฮะช่วงปลายปีก็จะมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังสามารถรับชมภาพยนตร์ Paradise of Thorns หรือว่าวิมานหนามได้อยู่ในโรงภาพยนตร์ครับผมแล้วก็ปีหน้าเชื่อว่าจะมีอะไรมาให้ตื่นเต้นแน่นอน แล้วก็ Happy Ending ฝากติดตามด้วยครับ
มีอะไรอีก
ครับ ก็จริงๆผมโอเคนะ คือมันไม่ได้เยอะมากจนเกินไป แล้วก็มีช่วงเวลาให้เราได้ recover อยู่แล้ว แต่ว่าคือก็อาจจะมีป่วยบ้างเพราะว่าแบบ ไปนู่นไปนี่อะไรเนี้ยก็ยังอาจจะไม่หายดีมาก แต่ว่าก็ถือว่าพร้อมแล้วเหมือนกันนะ
แล้วนอกจากนี้การแสดงมันจะเร็วๆนี้ไหมโปรเจกต์ของเจฟอะค่ะ
อะไรนะครับ
โปรเจกต์ของเจฟที่เจฟจะทำ
ช่วงนี้อยู่พัฒนาบทอยู่ครับผม แล้วก็ปีหน้าน่าจะได้รับชมกันครับ
ตอนนี้มันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้อยู่ประมาณ 30%เพราะสคริปต์นะครับ ก็ใกล้แล้วครับ
คิวก็คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
คิวก็ book ไว้แล้ว ใช่ครับ
ก็คือเร็วๆนี้ก็
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ปีหน้า
เจฟครับ ได้ชิมโคโค่มิจิแล้วใช่ไหมอธิบายรสชาติหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับผม คือผมว่ารสชาติมีความเป็น S ที่ใหม่ มีความเป็น S ที่ คือมันมีความซ่าแต่มันมีกลิ่นที่มันหอมโคลาอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อน เพราะฉะนั้นต้องไปลองด้วยตัวเองดีกว่า ใช่
เจฟค่ะจริงๆเรากลายเป็นเจ้าพ่อแบบคอนเสิร์ตเนาะเพราะว่ามีหลาย ๆ ศิลปินแบบเชิญเราไปร่วมเป็นแขกรับเชิญเป็นยังไงบ้างเราได้ไปลองในหลาย ๆ เวที
ก็สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เหมือนแบบพอได้ขึ้นกับหลายๆคนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนงานศิลป์กันอะไรเงี้ยมันก็เลยสนุกในทุกๆครั้งที่ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รู้จักกับเหมือนแบบเพลงใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างอย่างล่าสุดก็เดี๋ยวมีจะไปขึ้นอีกใช่ไหมคะ
ก็มี festival ใช่ครับผมแต่ล่าสุดก็คือไปขึ้นเป็น
อ่า
guest ของ JJ Lin มาครับผมที่ Impact
เป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกนะเพราะว่าได้ร้องเพลงภาษาจีนด้วย แล้วก็เตรียมตัวกันแบบหนักหน่วง แล้วก็มีลุ้นนิดนึงเพราะว่าไม่สบายด้วย แต่ว่าก็ออกมาแบบสมบูรณ์แบบครับ
เหนื่อยไหมเพราะว่าเราขึ้น เยอะ
ก็ ไม่เหนื่อยนะโอเคนะผมชอบร้องเพลงอยู่แล้วไงนี่ก็คิดถึงการร้องเพลงพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตด้วยก็สนุกครับผมไม่เหนื่อยเลยใช่
แต่ตอนนี้มี part หนัง part ซีรีส์อะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกัน
หลังจากนี้ก็จะมีซีรีส์ของตัวเองครับผม Happy Ending เชื่อว่าได้ติดตามกันเร็วๆนี้ครับผม
ฝากชวนแฟนๆค่ะเชิญ
ครับผมก็เชิญชวนนะครับผมทุกคนมา ลองชิมโคโค่มันชี่นะครับผมเอสโคล่านะแล้วก็เชิญชวนดู Squid Game 2 ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมของเอสโคล่าด้วยเชื่อว่ามีอะไรติดตามแน่นอนครับผมแล้วก็มีความสนุกแล้วก็ เอสโคล่าก็ยังมีรสชาติต่างๆนะครับผมไงลองไปติดตามกันดูครับ